มีอยู่บ่คนที่เขาตามหาอยู่นี่เนาะ
แม่น
นางหยัง นางนี่แนวบ่หรือว่านางหยัง
บ่
เพิ่นมาอยู่บ่
โอ้นางตุ่นนางตุ่นอยู่มอต้น
อยู่ไส
อยู่มอต้น
อยู่มอต้นนางตุ่น
ฮะ
เพิ่นเรียนอยู่นอกเพิ่นบ่
โดยโดย
แม่น
โอ
โอ้
แม่นนางตุ่น
้
นางตุ่นอยู่มอต้นมอหนึ่ง
มหนึ่ง
มหนึ่ง
เด้อเด้อ
คือตอนนี้เพิ่นไปเรียนนะตอนนี้เนาะ
แม่นแม่นใช่น้องมีบ่
โอ้
มีบ่
น้องบ่ได้มา
น้องบ่ได้มา
ใกล้แล้ว อืม
สิรบกวนน้องแตวเพิ่นไป หาแล้วแตวเอ้ย สบายดีกินข้าวกับหยัง
ไก่
กินข้าวกับไก่
กินข้าวเด้อ
ฮะเส้นแซ่บเส้นแซ่บมีทั้งถั่วมีทั้งน้ำติ๊บข้าวบาดนี่ไก่ เออ ตื่นนอนได้ปะล่ะ อืม กราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบัดสู่ๆสุคนเนาะก็ยินดีต้อนรับช่อง สาวบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยโดยกลับมาพบมาพ่อในมื้อนี้เนาะทางสบุญก็ได้ลงมาที่โรงเรียนพ่อพี่น้องเอ้ย บ้านของน้องแตวเนาะ ทางพ่อสร้างเนาะก็กำลังขึ้นโครงหลังคา โอ้เนาะ กำลังขึ้นโครงหลังคาแล้วตอนนี้ โอ้หอมกลิ่นกาแฟตรวจๆเลยชงกาแฟ สีอ่ำสีเดียวกับไอ หลังคาเฮือนน้องแตวเนาะ หน่อย มง เป็นทีเรียบร้อย อืม ไว้ดี <laughs> หานงาใหม่ลง สบายดีเด้อพอเด้อ โดยใส่หมอกาแฟกับปุ้ยรถไฟอันนี้ ตากแดดว่าก็ฮ้อนหน่อยสิ <laughs> เด้อน้ำตากแดด
ตั้งไว้หันฮอดมอดก็ชงปุ๊บแล้วนะ
ชงกินรถ ฮะ
ระวังเต็มสายไฟเขาขาดได้
อ้ำ โอ้เกือบเนาะ อืม
หัวว่าจอนไหน เออ จะดังไหน นี่เป็นรถนี่เป็นรถเนี่ย ตาคือตาตามยืนตา
เอานะ
จากเป็นรอยยังกันบัดนี่ <laughs> อืมเราเอางาไม้ออกเนาะมุงบ่ได้เด้ พอดีจ่อ แน่บ่ได้บ่พอฟังทางหน้า
ยังบริษัทพัดลมทั้ง
อ๋อ
แผ่นสุดท้าย
เดี๋ยวแผ่นสุดท้าย
เอาทั้งนี้ไปก่อน
โดย
มาแล้วพบกันบ่
<laughs> ให้ได้พร้อมกัน
ใส่รถก็ได้เบิ่งหน่อยนิด
ทั้งคู่น่ะเพิ่นมาอยู่บ่พ่อบ่นี่ทางอาจารย์เพิ่นมาอยู่บ่ สาวคู่มาอยู่บ่ อ๋อ พอดีเฮามาตามหาน้องสาวคนหนึ่งอีหลานน้อยอยู่โรงเรียนนี่แหละ จักชื่อน้องหยัง น้อง ต้นบ่น้องต้นหรือน้องตูนนี่แหละ เนาะเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเรียนอยู่โรงเรียนนี่ ไปหาทางสาวคู่ก่อน เพิ่นพ่อนบ่เพิ่นซ้อมพ่อนบ่ก็เปิดเพลงดู ซ้อมพ่อนบ่ล่ะโอ้ อ่ะเนาะคือว่ากำลังซ้อมพ่อน โอ้ยสิถ่ายได้อยู่บ่ซั่นบัดนี้ เปิดเพลงอยู่ คือข้างคักแท้เนาะ อะไรเพิ่นเปิดเพลงอยู่แต่บ่ฮู้ว่าสิถ่ายได้หรือบ่เด้อเพิ่นซ้อมพรอยู่เพิ่นพี่น้องเอ้ย อืม ไป สักครู่ไอ้พ่อนำไปเด้อ ผ่านคุณ กำลังซ้อมพรบัดนี้ โอ้กำลังซ้อมพร
โอ้ยสบายดี
โดยสบายดีเนาะโดยีกำลังสอนนักเรียนเห็นยังไงนะ
สบายด
พอด
สิสองพร
โอ้ขอเป็นไอ้นักเรียนคนหนึ่งเลยเด้อ
โดยโดยโดย
ซ้อมพรในโอกาสปีใหม่นี่บ่
โดยโดย
โอ้สบายดีนักเรียน
เอาสบายดีลูก
เลย
มีอยู่บ่คนที่เราตามหาอยู่นี่เนาะ
แม่น
นางหยัง
นางยัง
นางนิ้วแนวบ่หรือว่านางหยัง
บ่
เบิ่งเบิ่งเอารูปให้เบิ่งก่อน
ใช่
อยู่ในโทรศัพท์สีชมพูว่าทางมีเอ้ย
อ๋อนี่นี่นี่
นาง
ทางไหนทางสาวครูเบิ่งก่อน
นางนี่แนวะ
มาตามหานักเรียนเจ้าแล้วมื้อนี้แต่ว่าบ่ได้มา
เออ บ่ได้มาบ่ได้มา
หือ
นางนิวแนว
บ่บ่แม่นบ่แม่น
บ่บ่บ่แม่นน้องนิว
บ่แม่น้องนิว
บ่แม่นน้องนิว
นางบัวบ่ นางบัวบ่
บ่
เดี๋ยวเขาสิเอารูปให้เบิ่ง
เบิ่งเบิ่งเอาเบิ่ง
นางชื่อหยังวะบ่แม่นต้นกะ บ่แม่นต้นกะ
นี่นี่
ตุ้นนี่หยังนี่แหละ
เพิ่นมาอยู่บ่
โอ้นางตุนนางตุนอยู่มอต้น
อยู่ไส
อยู่มอต้น
อยู่มอต้นนาง
ฮะ
เพิ่นเรียนอยู่นอก
ตุน
โดยโดย
เพิ่นบ่โอ้
แม่นแม่นนางตุ้น
โอ
นางตุนอยู่มต้นมหนึ่ง
มหนึ่ง
มหนึ่ง
โดยโดย
ดูต้น มาแต่เนาะ
คือตอนนี้เพิ่นไปเรียนได้ตอนนี้เนาะ
แมนแมนใส่น้องมีบ่
โอ้
คนอยู่เพื่อนน้องบ่ได้มา
มีบ่ น้องบ่ได้มาน้องบ่ได้มานางพลนางพลมานางตุนไปเงียนบ่
อืมเคยว่าหาเดียวคือบ่เห็นน่ะ
เพิ่นไปเรียนอยู่ไส
อยู่
ไปหน้า โอ
นาคอย้โคก
เด้อ
อ๋อบ้านนครโคก
บ่ถามเนาะน้องเพิ่นมันว่า บ่ได้มา ไปหน้า เอา
เพราะว่า เบิ่งวงพูกแล้วก็เบิ่งในภาพนี่คือบ่เห็น
บ่บ่คล้ายๆเลยบ่คุ้นเลย
อยู่มอต้นค่ายเลย
แม่นมันได้ญาติของเพิ่นนั่นเลยนางพลนางพลผู้
คนไหน
ใช่
ผู้อยู่น้ำล้างผู้ใหญ่ๆพุ่น
สี่มือดู
โอ้คนไหนล่ะ
สิมื้อขึ้นลูก
โอ้โด
เอ
คนนั้นพี่น้องเพิ่นบ่นั่นน่ะ
อ แม่น
อืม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 
เพิ่นมาจากโมงนี่ล่ะ
แต่ว่าบ่ฮู้
จักคะจักมองนาง
เราไปบ่นางโรงเรียนมื้อนี้เราไปบ่
บ่ได้ไปไปหน้า
ไปนะ
ไปหน้ามะนาง
ไกลบ่นะล่ะ
หน้าอยู่ทางไหนนาง
วินนี่อะไรล่ะ
อยู่หน้าเหนือพวก
แม่
โอ้บ่มี
ไกลบ่
ก็บ่ได้ไกลก็บ่ได้ไกล
หน้าเหนือผู้คือว่า
กาบ่กาปอกก็บ่ได้ไกลประมาณลักหนึ่ง
หากตาไกลว่าฉันบ่ฮู้
อ๋อ
ประมาณลักหนึ่งเออถ้ามีเบอร์โทรก็โทรเขาก็มาตรวจก็ดอก เออ
อันจะเป็นพี่น้องเราบ่ล่ะ
แมน
บื้นบอกเราอยู่เพื่อนนี่เด้อ
ตอนเช้าเดี๋ยวนี้นะ
ตอน
บ่เราบ่ได้เราบ่ได้ไปโรงเรียนบ่
ประมาณ
บื้นนะโรงเรียนนะพักบ่
บ่ได้ผักดอกก็บ่แม่นวันพุธพุธผัก
อืม
บ่เคยเราเรียนบ่ซะ
เอาบัดมื้อนี้คือบ่ได้ไป
มื้อนี้ย่านว่าเพิ่นขวัดมันเด้
โอ
เอาน้องบ่
้
เอาเอาน้อง
ข้าวน้องเลยบ่ได้ไปเรียน
แม่น แม่น อ๋อ
เฮ็ดจังไดได้เนาะ
อืม
ได้พ่อกับเพิ่น
โอ
จัก้มาอย่างนั้นก็ซื้อแต่เสาร์อาทิตย์พุ่นนะสิได้พ่อกับเพิ่น
คือคือตอนตอนนั้นเพิ่นก็บ่ได้กลับเข้าบ้านบ่ตอนประมาณพักเที่ยงน่ะ
บ่นัดก็ได้อยู่ นัด ครับกลับตอนเที่ยงก็กลับมากินข้าวอยู่บ้าน
อ๋อ เลยเลยเลย
แม่นกะกลับเออ
บอกเล่าได้นาง
บอกก็ได้ถ้าบุญมื้ออื่นแล้วเขาก็อันนั้นอยู่มีโอกาสอยู่
เออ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 
แม่น
โดย เพิ่นบอกเราว่าสิบเอ็ดโมงสาวบุญสิมาเนาะ เนาะ มีพอดีทางอ้ายเพิ่นให้เข้าไปหาทางน้องเพิ่นชื่อหยังก็น้องตูน
นาง นางต้นนางนางตุน
น้องตุ้นตุ้น
น้อง
ตุน
นาง
ตุ้น
โอ
ตุน้
น้องตุ้น
น้องตุน
นางตุน
พอไปบอกได้น้อยว่าพี่เจ้านะ
นางตุน
อืมเอาว่าไรน้อยวะนี่
สบายดีเนาะสบายดีป้าลุง
อืม
อันยังใช่ยังอะไรน่ะ
อ่าเออ
ฮะปวด
อ่าเพิ่นว่าบ่กล้าข่าวแล้วบ่ได้เสื้อบ่ได้นุ่งเสื้อขาวว่ะ
บ่ คือบ่รู้เสือขาวคือบ่บ่เตียงเนาะมาแจกด้วยอยู่
เออ เลย
ลืม
ลืมเอาแล้วลูกอะไร
แล้วบ่กล้าบ่กล้าเรียงแถวเพิ่นว่า
ลูกบ่อะไร ใช่ใช่น้องเจ้าคนไหน
เออ
อันเด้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  นี่เด้
โอ้ ดีบ่
เออ
แม่นพรสวรรค์น่ะเด้
โอ้ เออกำลังสิช่อนพ่อนอันช่อมพ่อน
โดย
เอาปีใหม่นี่เด้อฉลองโรงเรียนด้วยวะ
แม่น
เอ
แม่น
แม่นสิซ้อมไว้
อ
ชมไปก่อนเฮาก็อยากเป็นชอบมุมน้ำได้เนาะ
ก่อนว่า โดย
ชักละ แม่ครูนี่ก็ยันบ่เป็นอยู่นะ
เออ
ครั้งแรกเลย
ห้องแรกนะเพิ่นบ่มีตู้ก็บ่ได้แอบเนาะ
เนี่ย เออ
เออแล้วตู้ไม่เลยอันนี้น่ะ
อืม
เพิ่นเพิ่นอัน
แม่นแล้วต้องเพิ่นให้เด้อย่าพอให้มื้อนั้นเด้
เนี่ยพ่อเพิ่นให้ มือมือเข้าไปนำสบุญมื้อนั้นเด้
เออ
และ
เราให้ไม่เลยนี่
โดย
ยัง
กับบ่ได้ไม้ไม้ของในครู
หากะแก้กล้องเลยแล้วน่ะเนาะ
กองเลย
แม่บอก ไม้ของในครู
ไม่ของในครูแต่ว่าของเก่าเพิ่นนั่นแหละ
ของเขาเก่าเพิ่นน่ะนะแต่ในครูก็ดีใจแล้ว
เลย
ไม่
ก็เป็นของใหม่ของอันในครูอะ
คือว่าทางญาเพิ่นบ่ได้ใช้แล้วเพิ่นให้เอามา
โดย
ใช้เป็นประโยชน์ในโรงเรียน
โดย
กับเตาน้ำเด็ดน้ำฮ้อน
อืม
เตา
แม่
คิดว่าทางน้องเพิ่นเรียนอยู่ในบ้าน
จบแล้วจบไปแล้วอืมเพิ่นจบแล้วพระเจ้าก็เรียนอยู่นี่คือกัน
แม่น อื ม
อืม
อ่าใส่บ่อยากรบกวนเนาะให้ทางเพิ่นซ่อมพ่อนเดี๋ยวบ่ทันได้สิลองโรงเรียนนี่เอางามๆได้ล่ะเด้อ
แม่น <laughs> เออ
ไปแอลดีที่สุดอันนี้บทบ่มีเพลงเนาะมึงดูค่ะ
อ่า อ่า เพลงยังไม่ได้เด้ยังไม่ได้บทเพลง
อย่า บ่ง้อยลูกบ่ง้อยล้มได้
อืม เนี่ย
เออล่มเด้อ
แถว
นี่คือ
ถาม
มาทางนี้
มาแถว
ว่าไฟ
แล้วแถวขยับแถวลงมานี่ลูก
เนี่ย
ห้องเพลงม่วนก็ได้แล้วของขวัญอีกถามนักเรียนนะนะผู้ได้พรงามก็ได้ของขวัญอีกว่า
อ่าน นี่ไพ่ห้องเพลงเป็นน้ำนี่
ยาวมาพี่ลูกเห็ดยาว
เออ จังว่าผู้ได้ห้องเพลงม่วนก็ได้ของขวัญอีก
แม่น
ห้องเป็นอยู่เพลง
<laughs>
จะเอายังไง
จากของขวัญให้เจ้าบุญ หาเลย
เออ
เอาห้องเพลงม่วนกันสิไล่ห้องก่อน
เออ
อืม
มือสองโรงเรียนคุณบ่
นั่น
โอ้พอดีได้เอาเมื่อชอบอีกเพลงหนึ่ง ตอนนี้ไล่
เออ
สอง
ละเพลงหนึ่ง
พอดีได้สองเลย
ได้สองเลยเออ
ได้สอง ได้สองคนเอาคนละของก่อน
เออ
ของขวัญละละ
เด้ อ่ะอันเฮาอันดามืออันดาสำหรับโรงเรียนนี่สาวครูสิเอาเป็นแบบนี้ยังจัด
เออ
ในโรงเรียน
อ่า อ่าเพิ่น
แบบพิเศษพิเศษ
พิเศษอะเพิ่นสิมา
ได้ยินมันนะนอน
ในบ้านเพิ่นเว้านะเพิ่นก็สิจัดแบบเฮ็ดพิธี
เพิ่นเว้า
แล้วก็ทาง
อ๋อเฉลิมฉลองเลยเนาะ
เออแม่นเฉลิมฉลองผูกแขน เอฟ ซี เฮานั่นแหล้วนะเฮาก็ครูก็ได้นำเนาะเป็น
อืมอืม
โดย
หน่อยหน่อย
สะพานบุญให้ในครูนะ
หน่อย
ว่าน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆนั่นแหละ
หน่อยหน่อย
ให้กำลังใจให้ เอฟ ซี เฮานั่นแหละ
อื
โดย
เออ
ม
ทางเมืองเพิ่นก็
สิมา
เออเพิ่นก็สิมา
สิเอาใบยองยอแน่
แม่นสิจัดให้ ถามเบาเตียงว่ามีไผแน่นะแล้วก็อยาก
อืม
จัดเป็นรายชื่อแต่ละคนเลย
อืมในทีมงาน
แม่นในทีมงานนะเออแม่นว่ามีไผแน่นะ
ทีมงานมันบ่เตียง
เออ
ถามเด้อ
เออ
โดย
เออถามเพิ่นนั่น และเพิ่นว่าอ่ะสิเฮ็ดคักแน่บ่เอื้อยว่าก็
ก็บ่ได้คักปานใด
เออว่าคักก็บ่ได้คักหั้นนะ
อืม
อืม แต่เพิ่นก็จะ
เอา
ก็อยากให้มีใบยองย่อแน่
เฮ็ด
เอาซ้ำที่ว่าเฮาเฮ็ดไร่เนาะ
หน่อย
แม่นแม่นแม่นจำเฮาเฮ็ดได้ค่าแห้งเฮาแล้วว่าในนี้ซะเออ
โดยโดย
หน่อย
เพิ่นก็อยากให้มันมีเกียรติในจักหน่อยหั้นนะ ได้เฮือนงามมาว่าเนาะสิมาลุมรวยนะ
ที่เพิ่น ที่เพิ่นทุ่มเท
เออ
เออเลย
ใส่กับเฮาเนาะ
แม่นเพิ่นเฮ็ดเฮือนให้สำนีก็บ่ว่าดอกสิมาลุมมารวยให้
แม่น
เอฟ ซี ว่า
แม่น
เออก็เอาเกียรติให้เพิ่นแน่หั้นนะ
เนาะ
นี่สูงใหญ่เนาะ
เลย
แม่น
บัดนี้
คักเลยบัดนี้เนาะ
แม่น
ปูนก็บ่ได้น่านั่นแหละบัดนี้
อ๋อตัว
คักแบบใหญ่
แม่นแต่ว่าในครูก็ดีใจแล้วก็
คักเลย
ชาวบ้านก็ดีใจนำอีกนะ
ของไหวเด้เนาะ
อืม
เออ
ไหว
แม่นแม่น
ของใบเด้
เพิ่นว่าพระสองเฮ็ด
ไวยอมรับว่าไว
แม่นอืมและบ้านเพิ่นว่าว่าเพิ่นสิสูบคักแน่นะ
โอ
เอ้อเพิ่นสิสูบคักแน่
ธรรมดาแหล้ว
เออ
ทางสาวคู่ได้ซ้อมเพลงอย่างไว้จักจัก
น่ะ
เอา
จัก
เพลงแหละ
ก็เริ่มเป็นพัน
ลักก็ลับเริ่ม
ก็รับ
<laughs> หาก็เริ่มกันมาเลย
กำลังกำลังสิเริ่มมาเออ
กำลังสิเริ่มบ่เนี่ย
เลย
แม่น
โอ้
เออท่านว่าเริ่มจะก่อนก็ว่าสิเฮ็ดปีใหม่ครับตอนปีใหม่แหละ
ให้ทันเด้อ
กำลังสิเริ่มมาปีใหม่บัดบ่อื่น
สิทันอยู่บ่สิปีใหม่
เออ
บ่ทานดอกว่าเออ
วันอื่นดิ โอ้น่ะนักเรียนกำลัง
ก็ อืม
รอ
เนียงแถวอยู่เนาะ
ตั้งใจเรียนได้ล่ะเด้อ โอ้ยพ่อนอันใจใจนะนี่สาวคู่แล้วกำลัง
เออ
อืม
สิสอนพ่อน
พันโทรศัพท์พันน้อยๆเพิ่นบ่เห็นหุ่งได้แม่ครูก็หาเอาน้อยใหญ่ๆว่ะ
แม่น เออ
เออมามามายืมนะยืมนะยืมนะหายืมก็
เลยเลย
เออขนาดเฮียนได้แล้วก็สบายดอกว่า
เลย
แท็บเล็ตของโครงการนี่
อืม
อืม
โอ้บ่ได้เป็นของเจ้าบ่เนี่ยนะ
บ่
กับแม่นอยู่ถือ
เออ
ทันแต่ว่าเพิ่นเพิ่นเอาเป็นของโครงการ
เออ แต่ว่าของไอ พีเอส เด้
ของโครงการนะ
เลยเลย
การเห็น
อืม
เห็นแบบใหม่เด้แล้วแบบว่าส่งไปตามนี่นะแม่นหยังแม่นหยัง
โดย จับเอ็ดกำไร
ตามเอ็ดกัน
สมมติว่าเฮาบ่อันนั้นก็เฮาก็ส่งไป
คือว่าไงตามกลุ่ม
แม่น
แม่นแม่น
ตามกลุ่มใช่
แม่น
เฮียนตามกลุ่ม
แม่น
แม่น
ถ้าบ่มีตัวนี้กับบ่ทันสมัย
แม่นมันสิมันสิไว มันสิทันทัน
แม่น
กายแบบเพิ่นแบบว่าสิไปฮอดเฮือนฮอดหยังมันบ่ทันสมัยแล้ว
สมัยสิไว แม่น
ซุมื้อนี้มีหยังส่งเข้ากลุ่ม
แม่น แม่น
แม่น
เนาะ ทั้ง
อืม
แชททั้งกลุ่มทั้งไลน์ทั้งหยังเพิ่นเอิ้น
แม่น
แม่น
หาเห็นแล้วในครูนี่มีเป็นหัดแชทมีเป็นหัดไปชัก
สิไว้
โอ้โหบาดนี่
เอาไว้
เออ
เฮียนได้จะบุญ
เฮียนได้ใช่
เออ
เฮียนไหน
ไปเห็นได้มี
เออ
เฮียน
แต่เห็นจน
อืม
เออ
หา
งมนี่แหละเออ
กะหางมไปเพื่อหาตุกกอก็จนพอแหงพุ่นละตุกกอ
เออ ว่าว่าเฮียนบัดนั้นบัดได้ก่อนหมู่อีกได้
เออ
เพิ่นว่าบัดไปเฮียนแล้วก็เพิ่นว่าโอ้โรงเรียนดงหมึกยางเนี่ยเก่งเก่งเก่งเนาะ
เออเออ
ผู้เป็นเพราะว่าบ่ได้ บ่ผ่าน
บ่ว่า
เพิ่นว่าเออ
แบบส่งบ่ไปเด้ส่งบ่ไป
บ่คนที่บ่เคยเฮียนน่ะเฮาเสียใจเด้คือ
แม่น
อ้าว
ว่าเป็นนี่สิประมาทเด้
ผู้เป็นบัดแม่นแม่นแล้วอันนี้ว่า
แม่นบ่เออบ่
ที่ที่แบบนั้นแหละ
ว่าว่า บ่เป็นเนาะอ่ะก็ว่าความจริงล่ะ
แม่น คือว่าเพิ่นสิสอนนี่
แม่น
โอ้ยบ่สอนข่อยก็ได้ข่อยฮู้แล้วเพราะว่า
พอฮู้แล้ว
แม่น
แม่น
มาว่าความจริงล่ะโอ้ขน้อยนี่ยังบ่ได้เนี่ยนะ
แม่น
แล้วเพิ่นก็สอนวันนี้เพิ่นว่าเฮาไปรวมมันมื้อนั้นน่ะไปเฮียน
สอนแล้วก็ตั้งใจเนาะแบบเฮาตั้งใจ
เออโรงเรียนเฮาอันได้ที่หนึ่งโอ้ยโรงเรียนก็ที่หนึ่งได้คู่ก็ที่หนึ่ง
<laughs> เออ
อ่านเนาะ
อ่าก็เพิ่นลงมาก็ว่าล้งบางอย่างที่หนึ่งโอ้เอ้ยเพิ่นจะได้ที่หนึ่งอ้าวเอ้ยคือเว้าแน่นั่น
โอ เนาะ
เออ
สั่งก็ว่าที่หนึ่งตอนโรงเรียนยังบ่ได้อันนั้นเนาะโรงเรียน
เออ
แม่น
อันเก่าๆอะนะ เพิ่นว่าเออคันว่าเรื่องสอนการสอนกับโรงเรียนดงบางยางในผ่านผ่านก่อนหมู่เพิ่นว่าในเจ็ดโรงเรียนว่าโรงเรียนดงบางยางบัดนี้มันสิบอกบอกกลัวหมู่บ่ได้โรงเรียนงาม
เออ เออ แหงคักเลยแล้วบัดนี้เนาะ
เออบัดนี้ผู้ใดก็เออผู้ใดก็เออยินดี
เออ โอ้คำว่า คำว่าเป็นที่หนึ่งก็เพราะอันนั้นอยู่บัดนี้
ยินดีครับ แม่น แม่น
เพราะเข้ากันอยู่นะได้แบบ
พอได้ครบมันได้เนาะ
<laughs> แม่น
เห็นว่าโอ้ยินดีนำเด้อเพิ่นน่ะก็โอ้ยชมเชยชมเชยว่าเออ
เออ
นะดีมุก
อืม
เออดีใจนำ
ดีใจน้ำเฮา
เอาสไปรบกวนสักครู่เพิ่นหลายได้ได้นี่ปะ
เด้อ
กำลังสิซ้อมพ่อเนาะ
โดย
ใจหลายๆเด้
โดยโดยขอบ
โดย
อเออ
มุกขอบใจละลายเด้อ
โดย
อยู่ดีมีแรง
ไปได้ล่ะเด้อสบายดี
โด
โอ้ย
ยไป
อาตามุกตั้งใจเฮียนนะด่าเด้อฉลองโรงเรียนเฮา
เออ
เนาะเดี๋ยวมื้อเปิดโรงเรียนทั้งสาวบุญสิมาพ่อน้ำ
เออ <laughs>
พอนี่เด้อ ได้ท่าอะไรก็บอกได้บอกล่วงหน้าจักสองมื้อนี่เด้อ
ไปจ้ะไป
เลยป้าท่าน
ว่าท่านได้ ถามว่าพ่อนั้นมาจ้องโอ้เห็นอะไรเด้เมื่อแล้วก็แอบพ่อแล้วก็ลานแล้วว่าไม่ยังแม่เท่าแล้วยังแอบพ่อ
เลย <laughs> โอ
เป็นในกูเป็น้ยังไงเอาแม่บ่เป็น
ยเนาะ
เลย
ได้บ่พ่อตัวนี้ว่า
ก็บ่แอบก็บ่ฮู้เนาะ
เออบ่แอบก็บ่ได้แล้วแม่บ่ได้
เออ
เลยฮะเนาะ
อายได้แม่เฮียนพ่อได้บ่บ่ได้จักลูกจักหลานได้เปิดตู้แล้วก็เฮียนแอบแล้วบาดเนี่ย
คนเฮาถ้าบ่เฮียนก็บ่ฮู้เนาะ
แม
เล่ยอ้าวบัดนี้บ่อยากรบกวนทั้งสาวครูเพิ่นกำลังสอนน้องๆเพิ่นโพด
น แม่น
เนาะลังโพดนำนี่แหละนี่ แกงปลารสใส่มะขามพร้อมได้นี่
โน่เนาะ
บ่แม่น โอ้ทางผู้น่ะถ้าเจอไปอยู่หลังคาพุ่น
โอ้
สาวครูกำลังเรียนพร้อม
ป๊าดโต กำลังเอาขึ้นเลย ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วเนาะ
อืม ไป
ไปเนาะ ไปได้วันนี้ฟัง
คนมะขามป้อมมะขามป้อมสิมาได้ได้นี่
มะขามป้อมแกงปลารสใส่มะขามป้อม มาแล้วเนาะ พอดีทางสบุญพ่อไปเพื่อนเพิ่นน่ะบ่มีคนแต่วันนี้เขาเจ้าเพิ่นแนะนำมาไว้มาถามอยู่โรงเรียน แต่คิดว่าอยู่ในโรงเรียนในบ้านนี้เนาะ แต่ ที่บ่พ่อนั่นแม่นแม่เราให้น้องเพิ่นนั่นพักเรียนไปเอาน้องคนมัน
แม่น
อยู่หน้าเหนือจักใช้หน้าเหนือบัดนี่
ไกลอยู่ทางเสาคูนประมาณกิโลกว่าสองกิโลพุ่นนะ
ไม่ อืม โดยโดยอ่ะก็บ่เป็นหยังพ่อพี่น้องเอ้ยโอกาสหน้า เนาะ โหนักเรียนกำลังม่วนตอนนี้ ทั้งพ่อสร้างกระเจิบน้องมาจักตอนนี้
จะไป ใส่อยู่หลังคาคนนั้นเนาะ ป้ามือใส่หลังคาย่อยๆแล้วค่อย
เห็นน้ำอะไรแล้วเนาะ
เดี๋ยว
กำลังซ้อมไปสลองโรงเรียนเนาะทางสาวครู
ไปตู้เลย
อืม ในตู้ใหม่พ่อ ยังบ่อยากเป็นปันไดเราอะ อันมุ้งฟังนี่จักมือแล้วพอ
มุ่งแรงวาน
มุงแรกบ้านนี่บ่ดีนะ
มื้อนี้ก็เกือบสิได้แล้วเนาะ
เอ้า กล้วยแท้ สิว่าตัวนี้บัดนี่เนาะว่าฟังพี่
มันมันสั่นแน่มันสั่นแล้วก็ขึ้นขึ้นง่าย
มันขึ้นง่ายเนาะ อ๋อโอ้ย
แผนกนี่แผนกงงแผนกนี้แผนกข้าว
แผนกมุง แผนกสาบ
ได้
สาบเก็บงาน อ่ะ ฟังทพอกันพี่ สาวเข็นผายมาแล้วบัดนี้ แหนกเก็บ ความละเอียด อืม จับเหลี่ยม
ยาวไป
มันนี่คนคนลงมาบ่หลายปานใดเนาะ แผนกแผนกอันน่ะมุง
ไปดองไปยังแล้วมัน
โอ้
ไปดอง ก้อยห้วยก็มี
โดย อืม
โอ้ยมันรื้อหมดดองอยู่ในบ้านนี่
ไปอ่ะเนาะพอดีมาถามหาทางน้องเพิ่นบ่อยู่บ่นี่ ทางน้องตุ่น แต่มือใหม่เนาะแน่นบอกทางสาวคู่เพิ่นแล้วก็บอกทางญาติเพิ่นไว้เนาะ ไปสิกลับมาเด้อทั้งพ่อทั้งแม่เด้อ โดยพอดีมาตามหาทางน้องเพิ่นเพิ่นบ่อยู่บ่นี่ ถามทางสาวคู่เราเพิ่นไปเรียนมอพุ่นแล้วอะ ไปเนาะ ก็สิได้ ไป ต่อกันพ่อพี่น้องเลย อ่ะโอเคเนาะมาจากโรงเรียนพ่อพี่น้องเลย ที่ว่าสิรบกวนน้องแต๋วเพิ่นไป หาแล้วแต๋วเอ้ย สบายดีกินข้าวกับหยัง
ไก่
กินข้าวกับไก่
กินข้าวเด้อ
อ่ะเชิญแซ่บเชิญแซ่บมีทั้งถั่วมีทั้งน้ำติ๊บข้าวบาดนี่ไก่ <laughs> เออ ตื่นนอนได้ปะล่ะ อืม <laughs> ตื่น เนาะ จึงเสื้อแขนยาวให้ลูกเด้หนาวซ้ำ
เลย
โอแม่นน้องต้นน้องตูน ไปตามหาแล้วน้องเพิ่นบ่อยู่น้องเพิ่นไปกลนมัน ไปกลนมันแต่กะน้องบ่ได้เข้าโรงเรียนน้องไป เอาน้องว่ะแม่ให้หยุดโรงเรียนมื้อนี้ ให้พักโรงเรียนหนึ่งมื้อ น้องเพิ่นไปเรียนอยู่มอพุ่นเนาะ คิดว่าเรียนอยู่ในบ้านนี่บ่แม่น อ๋อ ธรรมะเจ้าว่างเจ้าก็ไปซ่อมพอดเด้ออยู่โรงเรียนเพิ่นกำลังพอดตอนนี้สลองโรงเรียนเพิ่นสิซ่อมไปสลองโรงเรียน <laughs>
แล้วสิไปบ่ได้นี่แล้ว
ปล่อยดินเลิศแล้วก็ซ่อมเจ้าก็
อ๋อ
เป็นลาวมหาลัยได้เจ้านะ
มักอยู่ มักอยู่
<laughs> มักอยู่
พอดนี่มักอยู่
เพิ่นกำลังพอดยังแกงปลารสใส่มะขามพร้อม
อ๋อ
พังพังมากี่ว่าแกงปลารสใส่มะขามป้อมแต่พังเมืองแจ้งๆก็แม่นว่าแกงปลารสใส่มะขามพร้อม แต่ก็ว่ายังสาวเขียนพายเมื่อกี้นี่ กำลังใส่กันยังไงได้สาวคู่ไปคัดจักวะเรากินนี่ หัวกันแซวอยู่
เบรกก่อนเบรกก่อนว่าแล้วก็บ่
เบรกก่อนว่าเขารบกวนถามแน่ว่า
ปิด นั่นแหละแล้วก็สักครู่
หัวกันทะลุกถึงนั่งได้ตู้ใหม่อีกบัดนี้ลองตู้ใหม่
เป็นแน่บ่เป็นแน่
เป็นแน่ <laughs> เออพอดีได้ว่าจังมือว่างๆสิมาซ้อมพ่อน้ำเลิกว่า มาได้แล้วว่ะมาฉลองใบซ้อมใบเบิดฉลองโรงเรียนนี่แล้วว่ะ เดี๋ยวสิบอกน้องแตวมาซ้อมน้ำว่ะ
เลย
เต้นเป็นอยู่บ่เจ้านะพ่อนเป็นอยู่บ่
มักอยู่
มักอยู่ อืมถ้าว่าให้เฮียนนี่สิเป็นอยู่เนาะ เราบอกว่าถ้าไผห้องเพลงเป็นน่ะมือเปิดโรงเรียนน่ะ เพิ่นเพิ่นสิมีรางวัล เอ้ยบอกเอ้ยเป็นได้เพลงนึง เพลงหยังก็ไล่บ่ไล่เราอ่ะ เจ้าลองเด้อเจ้าเด้อชอบมาเด้อจากเพลง
เลย
จับไมค์ขึ้น โอนนอแล้วก็จบแล้วบัดนี้
ส่วนหลายสิเป็นเพลงลูกทุ่ง
ส่วนนายนะ
เลย
อืมอืมอืมเนาะ เฮ้ไป ตื่นนอนได้มันนี่ป้าบ่มีหยังเด้อปล่ะเด้อ
เลยได้แล้ว
อ่าป้ามีแต่ตัวกับหัวใจเด้อบัดนี้เด้อ
เลย
สีใสน้องสีใสเพิ่น อ่ะที่ว่าว่าสิรบกวนน้องแตวให้พาไปดีแต่น้องแตวบ่ได้ไปเนาะพอดีไปกับพ่อเพิ่น
อืม
เอ้ยไปฮอดเฮือนแล้วแต่บ่ชะม้อยเฮือนเพิ่นนะเพิ่นบอกว่าไปดิ่นโรงเรียนจักเพิ่นน่ะบัดไปมาถามชื่อชื่อหยังชื่อน้องน้ำฝนบ่เป็นหมู่เพิ่นนะว่า แม่เราให้ พักเรียนมื้อนึงแม่เราให้ไปเอาน้อง ไปกนมันอยู่หน้าเหนือ อยู่ไสน้อหน้าเหนือบัดนี้
อยู่โคก ไกล
ไกลบ่เขาเช็คจะว่าไกล
ไกล บ่
แล้วก็พูดบอกใกล้ๆนึงเพิ่น
เออประมาณลักนึงเราอ่ะ
ลักนึงลัก
จะ
โอ้ลัก
สองไกลแล้วเราอ่ะ
เอาจะหูหน้าเราบ่
หนึ่งฮะบ่ฮู้
เนี่ยจะคือหูว่าหน้าเนื้อค่ะ
เอาเพิ่นว่าไกล
เพิ่นว่าไกลไกลๆน้ำ
เลย
<laughs> โอเคใช่บักละเอ้ยเมื่อหับเอ้ยพิงก่อนเด้อ
เลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ่ลูกบ๊ายบายบ่
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสบายดีสบายดีก่อน
บ๊ายบาย ทุกอย่างบ่
ปัญญาเด้อ โอ้ย
เป็นนี่ล่ะ
<laughs> ปิดนี่เลย โอเคถ้าแต่เอ้ยเอ้ยเมื่อก่อนเด้อบัดนี้เด้อน้องเด้อ
เลยเดินทางปลอดภัย
โดยไปกับป้าลงเตียวแล้วบัดนี้ฮู้แล้วบ้านน้องเพิ่นอยู่ไสเนาะ
เลย
ไป อ่ะโอเคบัดนี้เดินทางกลับก่อนเพื่อนพี่น้องเอ้ย ก็ทางน้องเพิ่นก็ได้บอกทางไอ้ เพิ่นไว้ว่าจังมือเนาะเขาสิเข้ามาหาทางน้องเพิ่น น้องเพิ่นเฮียนอยู่นอกผู้
แม่น
เฮียนมอแล้วทางน้อง
ขึ้นมอแล้ว
ทางน้อง
มหนึ่ง
ตูน แต่ว่าถ้าบ่พ่อเพิ่นวันธรรมดาก็แม่นวันเสาร์อาทิตย์เพราะว่าเฮาก็บ่อยากให้น้องเพิ่นเคิกเรียนเนาะ
แม่น
โดยอ่ะจังใดสำหรับคลิปนี้ทางสบุญกับขอขอบคุญขอบคุณทางไอดิจิเตอร์เด้อที่ฝากของขวัญปีใหม่มาให้ทางน้องเพิ่น แต่ทางพ่อทางน้องเพิ่นนั่นสิมอบให้เพิ่นเด้ออ้ายเด้อโดยสำหรับคลิปนี้ทางน้องขอจบคลิปไปก่อนขอกล่าวว่าสบายดีสบายดี